ละครสั้นเร
อืมื่
อง
ฮัลโหล
ไปซื้อขนมกันกับโครา
หืม เอ้ย อันใหญ่ก็ของใหญ่กว่าของมึงอีกมั้ง
วันนี้ ฉันจะกินฉันจะไปเข้าน้ำก่อน
เครื่องอันนั้นน่ะที่มึงใหญ่ๆซื้อแล้วก็แบ่งกันจ่าย
อย่าแอบนะ
สั่งตู้เย็นอันใหญ่มาสีน้ำเงินมึงว่าน่ะเหมือนของมึงเนี่ย สั่งมาเออยี่ห้ออะไรซัมซุงอะไรของมึงยี่ห้ออะไร
อาลูก ลูกจ๋า มารีบกินข้าวเร็ว
ปรึกษาเลยแต่แมวงงโทรมาบอกเดี๋ยวคอยรับของนะมึงว่านะ
อุ้ย ทุกคน อุ้ยนี่คน
อีนี่จะเป็นอย่างนี้เนี่ยลูกสะใภ้กูนะ
กินข้าวเอง เขาบอกว่ากินข้าวแม่ค่ะหนูกินข้าวเองเหรอ
มันชอบ สั่ง เป็นหนี้เป็นสินเขาเออถ้ามาเดี๋ยวกูจะไป
กินข้าวเองค่ะ ถ้าฉัน ไม่รู้จะ แล้วฉันจะกิน
อืม เออ
ลู
อืม อืมอืม
กถ้ากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวแม่จะพาไปนะค่ะครับอาบน้ำก่อนนะคะ
เออ
แม่ทำไมถึงไม่กินข้าวแล้วกันคุณทำไมถึงกินได้ล่ะเขาคงกินได้อยู่เลย เฮ้ยอิ่มแล้วเราจะอาบน้ำดีกว่าเถอะ อาบน้ำแล้วก็แปรงฟัน แล้วใส่ในที่เครื่องซักผ้าเลย แล้วแต่งชุดก่อนนะ ไอ้แต่งตัวเสร็จแล้ว นั่งดีกว่าแม่ไม่กินแล้ว เอาแม่ ทำไมถึงไม่กินอ่ะ แม่ไม่อยาก กินอีกแล้วอ่ะจะได้ก็ได้ขนมชิ้น ที่ ลูกทัศวี เจ้าของส่งพังได้และ อีกแล้วก็ อิ่มแล้ว นั่งต่อเลยคนที่สองพออิ่มแล้วจะอาบน้ำก่อน
ฮัลโหล
นี่คุณไปต่อยมวยเหรอ
มาส่งแล้วตู้เย็นเซ็นอะไรก็ไม่เซ็น
ใช่ เลิกอาบน้ำแล้วเหรอเดี๋ยวแม่อาบเองแม่รีบอาบเองเราจะให้พี่อาบได้
มันเป็นยังไงฮะ
แม่แต่งตัวเสร็จแล้ว
อืมเอ
แม่แต่งตัวเสร็จแล้ว อ่ะลูก
กูโทรถามมันมันก็ไม่บอกไง
ไปซะ ไปลูกพาไป
มึงโทรมันสิเออเออ
ไปสิหนูอยากได้ นี่ที่บ้านทัศวีเจลลี่เหรอใช่ครับ โอ้อยากได้ ราคาเพลง ไป
เอโทรถาม
ไปสิ ขับได้
แมว
นะ เฮ้ย จอดตรงนู้น ลูกเอาลงสิอุ้ยลืมไป ฉันกด อะไร เด็กๆไปซื้อ กัน ลูกค้าครับ ไปซื้อกาแฟ แม่หนึ่งอันซื้อโคลาสองคนนะคะ ถ้าหนูขอได้อ่ะหนูอยากได้ขนมอ่ะลูกไปซะ เลือกเค้กกันนะ หนูมันจะไม่มีตังค์เค้กอยู่ไหนว่าเค้กได้แล้วหนูขอเงินดีกว่าให้มาจ่ายมาแล้วนะ แม่เดี๋ยวไปเลือกของอื่นนะลูกครับ เครื่องซักผ้าเอาหนึ่งอัน แล้ว มาม่าเอาหนึ่งอันเลย แซนด์วิชหนึ่งอัน แล้ว อันนี้อีกสิ ไป อีก หนูอยากได้ขนมเนี่ยอุ้ยอยากได้ขนมเลยอย่าดู ในเนี้ย หนูเห็นแล้วหนูเห็นนะหนูเห็นแม่ดูสิ ไหนดูลูก อะไร ลูกขนมบานแม่มีเงินเหรอ หนูอยากได้ การ์ดด้วยขอการ์ดไม่มีแม่ดับไม่ซื้อแล้ว โหเอ้ยคุณแม่หนูอยากซื้อขนมบาร์จ้ารวมบาร์เหรอ แม่ไม่ให้เงินนะถ้าตั้งใจเรียนเดี๋ยวให้เงินโถเอ้ยคุณแม่ อย่างเท่าไหร่คะอย่างเท่าไหร่9 9 8 706 บาท10 บาทค่ะจ่ายตังค่ะ รับทราบค่ะ นี่ลูก ไม่ได้เงินนะถ้าลูกอ่ะ เราตั้งใจเรียน ให้ขนมซื้อบลัดนี่ ผู้เอ๋ยคุณแม่ไม่รักด้วยอ่ะ ไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะ โอ้เอ๋ย ทำไมถึงแม่มาพอดีอ่ะ ต้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนลูก กินมาก๋วยเตี๋ยวค่ะเอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะกรึงเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว ใช่ใช่ใช่หนูอร่อยมากเลยค่ะหนูอยากได้การ์ดอีกอ่ะการ์ดลวงเบอร์จ้ะไม่ได้ลูกถ้าตั้งใจเรียนน่ะต้องให้เงินนะโถเอ้ยคุณแม่ แล้วหนูว่าเดี๋ยวหนูอยากได้ด้วยอ่อยเสร็จแล้ว แล้วว่ามือออกเกินนะ1 ชั่วโมงผ่านมา โอ้ยหนูอิ่มแล้วว่า อิ่มแล้วก็ไปสิ นี่คุณพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่นี่เดี๋ยวพ่ออยู่ มาขับกันต่อ โอ้แม่หนูอยากได้รถบัสที่จะรีไม่ได้ลูกถ้าตั้งใจเรียนน่ะ เดี๋ยวให้เงิน เดี๋ยวให้เงินขนมซื้อ โถเอ้ยคุณแม่ กินเค้กหนูมีกินเค้กค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ซื้อเค้กเองเก่งมากหนูกินไอศครีมก่อนนะคะ หนูแม่ไม่ให้ซื้อโรงพยาบาลด้วย <laughs> สัตว์หมีผสมบายบาย นะคะ